สวัสดีครับ คลิปนี้ คือคลิปที่จะ ไป
หัวหิน
หัวหิน เป็นคลิปที่ เอ้ยนี่3 2.9ทำ 2.5ไปแล้วมี2.9มันยังไม่3อ่ะ
งง ก็ วันนี้เราจะ ไป HuaHin Trip นี้เริ่มต้นที่บ้านดินหอมน่ารักน่ารัก
บ้าน น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารัก มีเสียงหัวเราะมา ใครอะ
ขยะ
ใครอะ
ขยะ
ใช่
ขยะ ขยะ
มีแม่ด้วย วืบ อ๋อ
ขยะ
ใครอะ
ขยะ
มา เราเตรียมสัมภาระกันเรียบร้อยแล้ว พ่อมีจราจรไปด้วยเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้โบกรถช่วยเหลือคนอื่น
เอาไว้โบกรถช่วยเหลือกันเลย อันนี้บ้านดินหอมจัดบ้านใหม่นิดนึงด้วย นี่มุมนี้ของเยอะเลย
ไม่ขอให้ไอ้เบิร์ดเปิดคลิปก็คือพ่อแม่ผมมาตรงนี้แหละ นี่คือ ที่ที่ จัดไว้
ผมจัดไว้ ใครเป็นคนจัด ผมเหรอ ไป เตรียมตัวขึ้นรถกัน
เดี๋ยวจะไปดูผลสอบกันนะ
วันนี้เราจะ ไปทริป HuaHin ด้วยน้องนิว น้องนิวนะครับ เป็นทริปแรกนะครับ
สลิปอยู่บ้านนะครับ
ในการออกเดินทาง
ด้วยนิวหน่อย
ไป HuaHin อันนี้พ่อจ๋ากำลังเตรียมสัมภาระอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวว่าจะขยับจับรถให้ใหม่
ไปละแค่นี้ก่อนนะ ทุกคนขึ้นรถกันค่ะ